แสดงธรรมเป็นมุตโตทัย เมื่อประชาชนทราบว่า ท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์มาพักที่วัดเจดีย์หลวง ต่างก็มากราบนมัสการเยี่ยมและฟังโอวาทท่าน ในโอกาสที่ประชาชนมามากนั้น ท่านเจ้าคุณได้อาราธนาหลวงปู่มั่นเป็นองค์แสดงธรรมให้ประชาชนฟัง ท่านหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนเล่าว่า หลวงปู่แสดงธรรมได้ไพเราะเพราะพริ้งจับใจท่านผู้ฟังมากมาย ไม่อยากให้จบลงง่ายๆ หลวงปู่มั่นเริ่มแสดงมาแต่ต้นอนุปุพพพิถาขึ้นไปเป็นลำดับจนจบลงในท่ามกลางความเสียดายของพุทธศาสนิกชนที่กำลังฟังเพลิน พอเทศจบลง หลวงปู่ลงมากราบพระเถระ แล้วหลีกออกไปหาที่พักผ่อนตามอัธยาศัย ท่านเจ้าคุณพระอุบาลีได้กล่าวชมเชยธรรมเทศนาของหลวงปู่ในท่ามกลางพุทธบริษัทว่า ท่านมั่นแสดงธรรมได้ไพเราะมาก หาผู้เสมอเหมือนได้ยาก และแสดงธรรมเป็นมุตโตทัย คือแดนแห่งความหลุดพ้น ที่ผู้ฟังไม่มีที่น่าเคลือบแคลงสงสัย นับว่าท่านแสดงได้อย่างละเอียดละออดีมาก แม้แต่เราเองก็ไม่อาจแสดงได้ในลักษณะแปลกๆ และชวนให้ฟังเพลินไปอย่างท่านเลย สำนวนโวหารของพระธุดงค์กรรมฐานนี้แปลกมาก ฟังแล้วทำให้ได้ข้อคิดและเพลินไปตาม ไม่มีเวลาอิ่มพอและเบื่อง่ายเลย ท่านเทศในสิ่งที่เราเหยียบย่ำไปมาอยู่นี่แล คือสิ่งที่เราเคยเห็นเคยได้ยินอยู่เป็นประจำ แต่ไม่ได้สนใจคิดและนำมาทำประโยชน์ เวลาท่านเทศผ่านไปแล้วถึงระลึกได้ ท่านมั่น ท่านเป็นพระกรรมฐานองค์สำคัญ ที่ใช้สติปัญญาตามทางมรรคที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้จริงๆ ไม่นำมาเหยียบย่ำทำลายให้กลายเป็นโลกเลวๆไปเสีย ดังที่เห็นเห็นกัน ท่านเทศมีบทหนักเบาและเน้นหนักลงเป็นตอนๆ พร้อมทั้งการคลี่คลายความสลับซับซ้อนแห่งเนื้อธรรมที่ลึกลับ ซึ่งพวกเราไม่อาจแสดงออกมาได้อย่างเปิดเผย และสามารถแยกแยะธรรมนั้นๆ ออกมาชี้แจงให้เราฟังอย่างถึงใจ โดยไม่มีปัญหาอะไรเลย นับว่าท่านฉลาดแหลมคมมากในเชิงเทศนาวิธี ซึ่งหาตัวจับได้ยาก อาตมาแม้เป็นอาจารย์ท่าน แต่ก็ยกให้ท่านสำหรับอุบายต่างๆ ที่เราไม่สามารถ ซึ่งมีอยู่เยอะแยะ เฉพาะท่านมั่น ท่านสามารถจริง อาตมายังเคยถามปัญหาขัดข้องใจ ที่ตนไม่สามารถแก้ได้โดยลำพังกับท่าน แต่ท่านสามารถแก้ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวด้วยปัญญา เราพลอยได้คติจากท่านไม่มีประมาณ ท่านเจ้าคุณพระอุบาลีเล่าถึงเหตุผลที่หลวงปู่มั่นเดินทางมาเชียงใหม่ว่า อาตมาจะมาเชียงใหม่จึงได้นิมนต์ท่านมาด้วย ซึ่งท่านก็เต็มใจมาไม่ขัดข้อง ส่วนใหญ่ท่านอาจเห็นว่าที่เชียงใหม่เรามีป่ามีภูเขามาก สะดวกแก่การแสวงหาที่วิเวก ถึงได้ตกลงใจมากับอาตมาก็เป็นได้ เป็นแต่ท่านมิได้แสดงออกเท่านั้นเอง ท่านเจ้าคุณได้กล่าวชมเชยถึงปฏิปทาของหลวงปู่มั่นด้วยความชื่นชมว่า ท่านมั่นเป็นพระที่หาได้ยากมาก อาตมาแม้จะเป็นพระผู้ใหญ่กว่าท่าน แต่ก็เคารพเลื่อมใสธรรมของท่านอยู่ภายใน ท่านเองก็ยิ่งมีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่ออาตมามาก จนละอายท่านในบางคราว ท่านจะพักอยู่ที่นี่พอสมควร ก็จะออกแสวงหาวิเวกต่อไป อาตมาก็จำต้องปล่อยตามอัธยาศัยท่าน ไม่กล้าขัดใจเพราะพระจะหาแบบท่านมั่นนี้ รู้สึกจะหาได้ยากอย่างยิ่ง เมื่อท่านมีเจตนามุ่งต่อธรรมอย่างยิ่ง เราก็ควรอนุโมทนา เพื่อท่านจะได้บำเพ็ญประโยชน์แก่ตน และประชาชน และแก่พระเถระในอนาคตอันใกล้นี้ ท่านผู้ใดมีข้อข้องใจเกี่ยวกับการอบรมภาวนา ก็เชิญไปศึกษาไต่ถามกับท่าน จะไม่ผิดหวังแน่นอน แต่กรุณาอย่าไปขอตะกรุด วิชาคาถาอาคม อยู่ยงคงกระพันชาตรี ความแคล้วคลาดปลอดภัยต่างๆที่ผิดทาง จะเป็นการไปรบกวนท่านให้ลำบากโดยมิใช่ทาง บางทีท่านอาศัยปัญหาให้เจ็บแสบเอาบ้าง จะว่าอาตมาไม่บอก เพราะท่านมั่นไม่ใช่พระประเภทนั้น ท่านเป็นพระจริงๆ และสั่งสอนคนให้เห็นผิดเห็นถูก เห็นชั่วเห็นดี และเห็นบาปเห็นบุญจริง มิได้สั่งสอนออกนอกลู่นอกทางไปจากคลองธรรม ท่านเป็นพระปฏิบัติจริง และรู้ธรรมตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้จริงๆ ท่านเจ้าคุณพระอุบาลีได้พูดถึงคุณธรรมของหลวงปู่มั่นว่า ท่านต้องสำเร็จขั้นพระอนาคามี คืออริยธรรมในระดับที่สามอย่างแน่นอน ท่านกล่าวดังนี้ เท่าที่ได้สนทนาธรรมกับท่านแล้ว รู้สึกได้ข้อคิดอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งใครๆก็ไม่อาจพูดได้อย่างท่านเลย เท่าที่ผ่านมาในสมัยปัจจุบัน อาตมาเคารพเลื่อมใสท่านมาจากภายใน โดยที่ท่านไม่ทราบว่าอาตมาเคารพท่าน ถ้าท่านไม่ทราบด้วยญาณเอง เพราะมิได้พูดให้ท่านฟัง ท่านเป็นพระที่น่าเคารพบูชาจริงๆ และอยู่ในข่ายแห่งปุญญเขตตังโลกัสสะ ขั้นใดขั้นหนึ่งแน่นอนไม่สงสัย แต่ท่านเองก็ไม่ได้แสดงตัวว่าเป็นพระตั้งอยู่ในธรรมขั้นนั้นๆ หากพอรู้ได้ในเวลาสนทนากัน โดยเฉพาะไม่มีใครเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อาตมาเองเชื่อว่าท่านเป็นผู้ตั้งอยู่ในอริยธรรมขั้นสามอย่างเต็มภูมิ ทั้งนี้ทราบจากการแสดงออกแห่งธรรมที่ท่านรู้เห็น แม้ท่านจะไม่ได้บอกภูมิที่บรรลุว่าภูมินั้นๆแน่นอน ไม่ผิดกับปริยัติที่แสดงไว้ ท่านเป็นพระที่มีความเคารพ และจงรักภักดีต่ออาตมามากตลอดมา ไม่เคยแสดงอากัปกิริยากระด้าง วางตัวเย่อหยิ่งแต่อย่างใดให้เห็นเลย นอกจากวางตัวแบบผ้าขี้ริ้ว ซึ่งเห็นแล้วอดเลื่อมใสอย่างจับใจไม่ได้ ทุกๆครั้งไปเท่านั้น ทั้งหมดนี้เป็นคำของท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ กล่าวชมเชยหลวงปู่มั่น ในที่ลับหลังให้ญาติโยมและพระเณรฟัง หลังจากที่หลวงปู่มั่นแสดงธรรมจบแล้ว ท่านก็หลีกไปจากที่นั่นตามอุปนิสัยของท่าน ท่านหลวงตาพระมหาบัวนำข้อความทั้งหมดนี้มาเล่าถ่ายทอดอีกต่อหนึ่ง ท่านบอกว่าพระเณรที่อยู่ณที่นั้นนำไปเล่าให้หลวงปู่มั่นฟังในภายหลัง แล้วท่านก็เล่าเรื่องนี้ให้ลูกศิษย์ฟังในโอกาสอันสมควร ท่านหลวงตาบอกว่าคำว่ามุตโตทัยที่เป็นหนังสือรวมคำสอนของหลวงปู่มั่นที่พิมพ์แจกในงานฌาปนกิจศพของท่านในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ก็เป็นนิมิตตกนามไปจากคำชมเชยของท่านเจ้าคุณพระอุบาลีครั้งนั้นสืบต่อมา ท่านหลวงตาสรุปตอนท้ายว่า ทราบว่าท่านหลวงปู่มั่นไปพักบำเพ็ญเพียรอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง จนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม จึงได้ไปจังหวัดอุดรตามคำอาราธนาของท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์วัดโพธิสมภรจังหวัดอุดรธานี เพื่อโปรดลูกศิษย์ลูกหาทางภาคอีสานจนถึงวาระสุดท้ายแห่งขันของท่าน หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน พักอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงในเมืองเชียงใหม่เป็นเวลาพอสมควร ก็กราบลาท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ เพื่อไปเที่ยวแสวงหาที่วิเวกตามอำเภอต่างๆที่มีป่าเขามาก ท่านเจ้าคุณพระอุบาลีก็อนุญาตตามอัธยาศัย ท่านหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนเล่าว่า หลวงปู่มั่นออกเที่ยวครั้งแรกในจังหวัดเชียงใหม่นั้น ท่านไปองค์เดียว จึงเป็นโอกาสเหมาะอย่างยิ่งที่ช่วยให้ท่านมีตนเป็นผู้เดียวในการบำเพ็ญเพียรอย่างสมใจที่หิวกระหายมานาน นับแต่สมัยที่อยู่เกลื่อนกลนกับหมู่คณะมาหลายปี เพิ่งมีเวลาเป็นองค์ท่านจริงๆก็ในคราวนั้นเอง